สวัสดีและกันทักทายนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับ
น่าจะมีครับน่าจะมีนะครับ
มือนี้เป็นมือดีครับ
โอ้นี่ครับรถหล่อน้องช้างใหญ่ครับ เสียแบงค์เสียแบงค์
เฮ็ดบุญครับมือนี้เฮ็ดบุญครับ มากับเสียแบงค์นะครับ มาเห็ดบุญอยู่เราเสือโกกครับ กับทีมงานหลกหล่อสายบุญนะครับ โอ้มากหนาหลายตาครับ กระบวนยาวเหยียดนะครับ รถรับซิ่งดินด่วนก็มานะครับวันนี้ สวัสดีครับพี่วุฒิครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้
ตัวจริงเสียงจริงครับ
เอาอะไรมาวันนี้เอาอะไรมา
มากับเขาครับรถยัง
อ๋อ
ทำงานอยู่ครับ
นี่
ครับ
นี่ยังเหลืออีกไหมเนี่ย
น่าจะยังอยู่ครับ เราสกกดำซิ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวจริงเสียงจริงครับโอ้เสียเบียร์บนครับ แต่อีหยังนั่น วัตุลาดำซิ่งบ่ บางนาหลายตาครับ
ก็จะเป็นเสียเบียร์นะครับ
มากันหลายคันครับ นำทีมโดย หนึ่งสายลองพี่บุญนะครับ
เห็นเสียตีเลยเสียตีใช่ป่ะ ได้ยินว่ามาอยู่นะ
โอ้มีแต่การงามๆครับรถดำ เรามาทำบุญกันที่เหล่าเสือโก้งนะครับวันนี้นะครับครับรถดำสายบุญครับเมืองอุบลครับ ฝากฟังทางด่านสุรินทร์ก็มานะครับรถพี่วุฒิรถดำซิ่งดินด่วนนะครับ หลายทีมงานครับ รถดำก็มีแต่คันสวยๆนะครับ โอ้บังรถรอลงรอ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม ไม่ ไม่ตัวนี้ก็ได้
มาอยู่
โอ้ย เอาไปโค้งพร้อม
งาน เราไปพุทธพ่อให้เพื่อนไว้เอาอ่ะ
ว่า
เขาจะติ๊กเกอร์ว่า
พอแสงทองน้องแม็กนะครับโอ้ รถสวยรถงาม สวัสดีครับเสียเบียร์ครับ
ครับผม
เขาไปซื้อไส้เขาก็มาครับ มากหนาหลายตาครับทีมงานรถดำเฮาครับ ได้เสียตัว มาพร้อมตัวนี้โอ้ดีครับผม โอ้รถรอรถรอครับ เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ครับ สายล่องพี่บุญ
เสียก็ โอ้มาด้วย
โอ้สติกเกอร์หลายครับผู้นับผู้สนับสนุนเยอะแยะ หลายคันครับหลายคัน ทางด้านทีมงาน หกล้อนะครับแต่งสวยแต่งหล่อมีแต่คันงามๆครับ มีหัวรถบอลล่ำครับพี่น้องชมพู่จิราพรนะครับโอ้ ไปเบิ่งรถสายล่องพี่บุญครับ สายดาวของข่อย
ครับ
สวัสดีครับ
ครับฝาก
ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่เกิดงามๆครับ หล่อเสือโก้กดำซิ่งนะครับ มาดูตัวจี๊ดของ สายลมพิบูลครับร็อกกี้ตัวแรงครับ สวยงามตามทองเรืองครับ หลายขั้นครับโอ้ สวัสดีครับผม
ครับครับ
หลายคันอยู่ครับ ยังจะมาอีกอยู่นะครับมาเรื่อยๆนะครับ ขบวนเราออกสามโมงครึ่งนะครับ โอ้ว่าธรรมดาครับสำหรับแม่ครูเฮาก็ได้ หนุมาน โอ้ โชคถาวรเจซีบัตไทยแลนด์ สวัสดีครับเสียแบงค์ครับ โอ้เฮ็ดบุญบ่ครับ สวัสดีครับผม อาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนเดอร์นะครับ เดี๋ยวไปพอกันก่อนเขาวัดนะครับ ใครที่เขาบางแล้วก็อย่าลืมกดตามในเด้อนะครับพี่น้องอำนาจเจริญหกล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามน้ำแน่กดแชร์น้ำผอมเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนนะครับ อำลาพาจากพี่น้องไปสกอนพอกันที่พี่ต่อไปครับ สวัสดีครับ